สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้จะได้เรียนเชิญท่านอาจารย์นันทิดาจันทรศิริ ซึ่งเป็นอาจารย์หนุ่มอาจารย์สาวในหลักสูตรรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและก็สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์วันนี้มีคำมีประเด็นที่จะมาชวนคิดชวนคุยกับท่านผู้ชม
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเสนอคำว่าการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ anti corruption
โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะครับเป็นเป็นวาระแห่งชาติ
นะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ การต่อต้านการทุจริตแห่งชาตินะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกภาคส่วนเช่นเดียวกันค่ะ ต้องให้ความสำคัญนะคะ
อืม
โดยเฉพาะภาคส่วนราชการนะคะ ที่จะต้องคิดกลยุทธ์หรือว่าวิธีการที่จะต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในทุกระดับนะคะ
อืม
เพราะถือว่าภาครัฐเนี่ยสามารถที่จะกำหนดกลไกระเบียบกฎหมายวิธีการนะคะ
อืม
ที่จะต่อต้านหรือว่าลงโทษกับผู้ที่กระทำผิดนะคะ ทุจริตต่อบ้านเมืองค่ะ
อืมแล้วการกระบวนการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ภาคแต่ละภาคเช่นภาคพลเมืองภาครัฐหรือภาคเอกชน
ค่ะ
ควรจะมีบทบาท
ควรที่จะมีบทบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะ ในการที่จะตรวจสอบหรือว่าติดตามการทำงานขององค์กรต่างๆนะคะ
อืม อันนั้นคือไปตรวจสอบถ้าขั้นตอนเริ่มต้นก็คืออย่าไปร่วมมือ
ค่ะ
อย่าไปเอื้อต่อกลไกการทุจริตต่างๆพูดง่ายๆถ้าภาคธุรกิจก็จะต้องไม่เข้าไปเสนอ
ค่ะ ค่ะ
เสนอสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าภาคประชาชนก็ไปติดต่อภาคราชการก็อย่าทำให้ภาคราชการหรือข้าราชการนี่
ค่ะ
มีพฤติกรรมเฉยๆออกจากคันลองคลองธรรม
ค่ะ ก็คือมันจะต้องมีการพัฒนาในทุกระดับทั้งระดับปัจเจกบุคคลนะคะ
นะ
ที่จะต้องร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะถือว่าเป็นการผิดซึ่งคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ
ครับนี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ